กลับเข้าสู่ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตค่ะ มาถึงในช่วงนี้ช่วงสุดท้าย ตอนนี้ทั้ง 3 คนที่ยืนอยู่บนเวทีคือบอส แป้ม และปูเป้ค่ะ ตอนนี้เราจะให้คณะกรรมการ ได้บอกคะแนนเต้นของบอสกันก่อนนะคะ ตุ้ยค่ะ
ผมให้ 7ครับ
วีคนี้หญิงให้ 7ค่ะ
พี่เอกกี้ให้ 7 ครับ
คะแนนการเต้นนะคะ เฉลี่ยรวมแล้วจากกรรมการทั้ง 3 ท่านบอสอยู่ที่ 7 คะแนน รวมกับคะแนนน้ำหนักที่ลดไป 0.79% คิดเป็นคะแนนรวมคือ 7.79 คะแนน มาอยู่ในลำดับที่ 7 นั่นหมายถึงบอสจะได้เต้นกับเราต่อไปในสัปดาห์หน้าค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 2 คนบนเวทีแห่งนี้ นั่นก็คือแป้ม และปูเป้นั่นเองนะคะ ปูเป้มีคะแนนรวมอยู่ที่ 7.23 คะแนนนั่นเอง ส่วนน้ำหนักของแป้ม ตอนนี้ที่ลดไปคือ 0.09 คะแนน นั่นหมายถึงว่าแป้มต้องได้คะแนนมากกว่า 7.23 ถึงจะผ่านเข้าไปเต้นต่อกับเราในสัปดาห์หน้า เอาละค่ะ มาถึงคะแนนจากคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านที่ให้กับแป้ม เอกกี้ค่ะ
วันนี้พี่เอกกี้ให้ 5 ครับ
ตุ้ยค่ะ
วีคนี้แป้มสู้นะครับ สู้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมให้ 6 ครับ
และยายาหญิงค่ะ
หญิงให้6ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับแป้มด้วยนะคะ ที่จะไม่ได้เต้นต่อกับเราในสัปดาห์หน้าค่ะคุณจงเต้นต่อไป เพราะการเต้นมันเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ แต่ตลอด 4 อาทิตย์ที่ผ่านมา คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแป้มได้ลดน้ำหนักไปได้เท่าไหร่ น้ำหนักของแป้มลดไปถึง 12.9 กิโลกรัม มันไม่ได้น้อยเลยนะคะ และเราได้เห็นถึงพัฒนาการของเธอตั้งแต่สัปดาห์แรกจนมาถึงสัปดาห์นี้ทำให้คุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าคุณได้ตั้งใจการเต้นเปลี่ยนชีวิตคุณแน่นอน และขอให้แป้มจงเต้นต่อไป เพราะการเต้นมันเปลี่ยนชีวิตคุณได้ค่ะ ขอบคุณกรรมการทั้ง 3 คนค่ะ ยาย่าหญิง เอกกี้ และตุ้ย Kiatkamol ค่ะพบกับรายการ Dance Your Fat Off ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าค่ะ 17:45 น.วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Get up and move it, honey. Put on your lucky shoes. Go get it on the money.
Can't lose. Come on and shake your booty. It's time to take a chance.